เราแขนใหญ่แล้วโว้เราอยู่ที่สังเวียนนะครับกับคุณยายแกรนนี่ดูคุณยายแกรนนี่โอ้โห เดี๋ยวโอ้โหตีแรงจังเลยใครมาตีฉันเนี่ยเดี๋ยวนะ คุณบอดี้ก็อยู่นะครับนี่พวกเรามาตีกันดีกว่าวับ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 หมุนหมุนโอ้โหดูโอ้โหนี่ครับแขนเบลเลอร์เลยเราสามารถตีกันได้นะครับหมุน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 หรือว่าเราจะสามารถดึงกันได้นะครับดึงดูเฮ้ยดึงได้ไหมเฮ้ยดึงไม่ได้เหรอดึงไม่โดนนี่ดึงมาได้นะครับอย่างนี้เปิบมาโอ้โหกิ้ง กลิ้งเลยดูอันนี้สปินได้นะครับนี่บึ๋งนี่แล้วก็ปีนขึ้นมานะครับบนอาคารสูงตรงนี้ดูสิดักก่อนใครอยู่ข้างบนโอ้ยมีคนอยู่มีคนอยู่เดี๋ยวดึงมาดึงดึงดึงลงมานี่เรียบร้อยโอ้โหลงไปแล้วแล้วก็ตีโอ้ปึ๊บนี่แขนเหลืองแขนเหลืองโอ้โหทำไมเขาแข็งแกร่งจังเลยโอ้มีคนกิ้งครับกิ้งตก <laughs> กิ้งตกลาวาไปเลยโอ้นี่กิ้งกิ้งกิ้งโอ้ยอย่าตกอย่าตกโอเคไม่ตกไม่ตกไม่ตกดึงดึงดึงเขามาดึงเขามาตกลาวาดึงเขามาเดี๋ยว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 ดึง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 แกนี่ดึงแกนี่ดึงแกนี่แกนี่ลงมาแกนี่ตกลาวา <laughs> แกนี่ตกลาวาไปแล้วดึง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 คูบอดี้ดึงดึงได้ไหมดึงดึงดึงลงมาโอ้ยไม่ได้ตีไปตีซ้ำโอ้ว้าอย่าตกโอ้ขอโทษ นี่ครับเกมมันก็จะประมาณนี้นะครับกด F มันก็จะหมุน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 อย่างนี้ครับแล้วก็ตีนะครับเราก็สามารถดึงได้หรือว่ากด R แกล้งนอนก็ได้นะเนี่ยนี่ครับเป็นแล็กดออย่างนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะนั่นมันไดโนเสาร์อะไรนะลงน้ำได้ด้วยเหรอนี่ครับลงน้ำได้แล้วก็มีไดโนเสาร์ตรงนี้นะครับ เอาอ๋อถ้าโดนแล้วก็แบบโดนกินไปเลย นี่ไงมีคนโดนกิน <laughs> โอ้โหด่านนี้มันสุดๆเลยทุกคนมาดึงมาให้ไดโนเสาร์กินวุบดึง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 มาสิดึงดึงมาเฮ้ยจึ๊นี่ไปไปโอ้โหแต่ละคนไม่ยอมนะครับเดี๋ยวนะมี Robux เปล่ามี Robux เพิ่มความเร็วความเร็ว90 Robux เพิ่มความเร็วนะครับความเร็วเท่าไหร่ดูไป ไปแล้วเติมแล้วความเร็วความเร็วอะไรอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อหมุนเร็วขึ้นหรือเปล่าไหน จะ ลงลาวาไปซะลงลาวาไปซะลงลาวาเครื่องบดเครื่องบดนี่เครื่องบดโอ๊ยโอ๊ยอุ้ยมีเครื่องบดด้วยพวกเราระวังอุดอุดหมุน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 ติ้ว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 โอ้ยเดี๋ยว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  ลากคนลงเครื่องบดดีกว่าโอ้ยมีคนตกลาวาไปแล้วเอายัง ฮึดหมุนหมุนหมุนดีกิ้งไปซาตกลาวา <laughs> ตกลาวาไปแล้วอย่านะอย่านะคูบาดีดีโอ้โหคูบาดีตีแล้วความเลยโอ้ยมีคนดึงเราใครอะโอ้ดึงจากข้างบนได้ด้วยโหสุดยอดมากไหนมีอย่างอื่นอีกไหมเพิ่มการกระโดดอ่ะเพิ่มการกระโดดปุ๊บ ลองดูนะครับชึบ90 Robux โอ้มีแขนไฟด้วยอ่ะขอลองดูนะครับแขนไฟ350 Robux มาลุยเลยนะครับสาย Robux เริ่มแขนไฟ มาแล้ว ไม่เห็นเป็นไฟเลย <laughs> เดี๋ยว ไม่เห็นเป็นไฟตรงไหนเลยอ่ะ เนี่ยอ่ะดึงมาดึง เป็นไฟยังไงเนี่ย หรือว่าต้องออกเข้าใหม่อ่ะเดี๋ยวลองออกเข้าใหม่ดูนะครับ อ๋อต้องออกเข้าใหม่นะครับนี่เพิ่มความเร็วได้อ๋อแล้วก็แบบกระโดดสูงได้เหมือนกันนี่ดูเป็นไฟเลยโอ้โหสุดยอดเอาแล้วทำไมเด็ก <laughs> ทำไมเด้งตกเฉยเลยนี่เพิ่มความเร็วแล้วก็เป็นไฟ มาโอ้ยตรงนี้เป็นกับระเบิดนะครับเดี๋ยวหมุนดูหมุนมานี่เป็นไฟเป็นไฟลงไปเลยเครื่องบดเครื่องบดนะครับเครื่องบดลงไปเครื่องบดดีเด้ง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 ไปข้างหน้านี่โอ้ได้ ไอเราจะลงเครื่องบดแทนแล้วอย่ามีคนตกเครื่องบดแล้วครับตรงนี้มีคนเกาะไว้อยู่ฮึบไปลงไปเลยลงไปสิโอ้ไม่ลงนะครับตอนนี้ว่ารออยู่รออยู่นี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 ่หมุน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 ปุ๊บโอ้ไม่ no เพิ่มพลังเพิ่มพลังเพิ่มพลังก่อนหมุนหมุนหมุนลงเครื่องบด ลงเครื่องบดไปลงเครื่องบดโอ้โห โดนตีนะครับตอนนี้หน้าคว่ำไปแล้วนะครับไม่มีใครลงเครื่องบดเลยเฮ้ยลงเครื่องบดอ้าวฉันจะตกแทน no บายลงลาวาแอะเรียบร้อย อะไรอะนิวเคลียร์เหรอตรงนี้มีนิวเคลียร์ด้วยทุกคนกดเข้าไป50 Robux อ่ะลองดูนะครับ50 Robux นะครับเป็นนิวเคลียร์ยังไงอะ เปิดตัว มาแล้วว้าว ไปที่บังเกอร์
Oh my God.
พวกเราบังเกอร์อยู่ไหน บังเกอร์บังเกอร์คือตรงไหนอะ แย่แล้วบังเกอร์หาบังเกอร์ไม่เจอ เตรียมตัวระเบิดได้เลย8 7 6 5 4 3 2ไป อะไรอะ โอ้เรียบร้อย โอ้โหเละกันหมดนะครับตอนนี้ <laughs> โอ้คุณยายแกรนดี้สวัสดีเดี๋ยวนะมีอย่างอื่นอีกไหม super knockback หรอคืออะไรอ่ะ65 Robux อันนี้ขึ้นกระแทกอ่ะกดไปเอาให้หมดตัวโอเค super spin เร็วไปฟึบกดไปอันสุดท้ายแพงสุดเลย 1,100 Robux นะครับมาแขนใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะออกเข้าใหม่โอเค มาแล้วจ้าแขนใหญ่ดีโอ้โหแขนเบลเลอร์เลยโอ้แต่ว่าติดอะไรเนี่ยเดี๋ยวทำไมลุกไม่ได้เพิ่มความเร็วหมุนปุ๊บขึ้นกระแทกไปแล้วนี่ขึ้นกระแทกนะครับโอ้โห ตกเครื่องบดไปซะ เจอขึ้นกระแทกหน่อยดีตกไปโอ้กระเด็นอย่างรวดเร็วนะครับเพิ่มขึ้นกระแทกนี่แล้วก็หมุนบืบแขนยักษ์นะครับแขนมหึมาปุ๊บตีโอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งปึ๊บเพิ่มความเร็วปึ๊บ เพิ่มวืบเปลี่ยนเวทขึ้นมาขึ้นกระแทกตูบโอ้ยโดนอีกแล้วอย่าตกละวะไม่กระโดดได้อยู่โอเคกระโดดสูงได้อยู่เอ้ยเดี๋ยวนะเราขึ้นไปที่หอคอยดีกว่าเผื่อจะดึงคนลงมาได้นะครับอ่ะลองดูนะครับวืบขึ้นมาแล้วดี ดึงสักคนหนึ่งฟึบอุ้ยคุณยายมาดีแน่ คุณยาย เดี๋ยว โอ้เฮ้ยดึงเอามีคนตกลงไปแล้ว ตีลงไปหมุนดีมีคนตกลาวาไปนะครับโอ้โห ดึงลงไปดึงมาดึงได้ไหมจะดึงได้ไหมโอ้ทำไมฉันตกลาวาเนี่ย คุณยายแกลนนี่นี่เองเอาใหม่แล้วครับตอนนี้มีอะไรให้เล่นบ้างมีกองไฟตรงนี้เครื่องบดตรงนี้ เดี๋ยวเพิ่มความเร็วก่อนปึ๊บมาแล้วฟึบตรงนี้เล่นไปแล้วตรงนี้ก็มีลาวานะครับเฮ้ยไปตีตรงนี้ดีกว่าหมุนปึ๊บดีไปเลยกระเด็นตกลาวาไปซะ หมุนปึ๊บ กระเด็นอย่างแรงตีปึ๊บไปนู่นโอ้โหสุดโหดจริงๆนะครับตรงนี้ชุลมุนมากปึ๊บไปเดี๋ยวเพิ่มแรงกระแทกนี่เพิ่มคลื่นกระแทกเข้าไปเพิ่มความเร็ววืบวืบปึ๊บตีนี่แล้วเราสามารถเด้งได้อีกวืบดี เป็นยังไงล่ะแต่ว่ายังดึงข้างล่างไม่ได้เลยไม่รู้เพราะอะไรนะครับใครดึงได้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะเอาดึงได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ยังดึงไม่ได้อยู่เลย <laughs> โอ้เพิ่มความเร็วคุณยายมาเจอกันหน่อยมาฮะคุณยาย ดูคุณยายคุณยายมาคุณยายเฮ้ยคุณยายระวังข้างหลังเดี๋ยวดึงมาก่อนดึงมาได้ไหมปุ๊บดึงมาเรียบร้อยดึงไปได้นะครับไปฝั่งนู้นตรงนี้เป็นกับระเบิดนะคุณยายระวังนะเอาบอกโอ้ยังไงบอกระวัง <laughs> มาที่นิวเคลียร์กันดีกว่านิวเคลียร์อยู่ไหนห้องนิวเคลียร์เอาแกรนดี้มาเร็วหลบเร็วปึ๊บมาห้องนิวเคลียร์อยู่ตรงนี้นะครับ เตรียมพร้อม ไปกด50 Robux เตรียมตัวพร้อมไป เอาละนับแล้วโอ้ มาแล้วครับหลบที่บังเกอร์พวกเรา เตรียมตัวมี cooldown อยู่นะครับดูแกนนี่เต้น <laughs> โอ้แกนนี่แขนใหญ่โอ้ หลบที่บังเกอร์แล้วพวกเรา ข้างนอกจะระเบิดแล้ว กำลังมานะครับ นี่ครับหลบกันใหญ่นะครับ ไปแล้วหลบ หลบในนี้ได้เปล่า ศูนย์มาแล้ว ตูม โอ้โห ไม่รอดสักคนแสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่บังเกอร์ <laughs> อ๋อตรงนี้มีกระสอบทรายด้วยพวกเราดิหมุนมันกระสอบทรายได้ ดูตีได้ <laughs> โอ้ตีคนอื่น โอ้ตีแกนนี่ล่วงไปเลยนะครับแล้วนี่คืออะไรอ่ะเครื่องผลิตลูกบอลเหรอเดี๋ยวนะขนาดใหญ่กดสร้างปึ๋งอ๋อนี่ไงผลิตลูกบอลออกมาได้นะครับเราก็เล่นนี่ครับเราสามารถผลิตได้นะครับเราก็เลือกสีได้ปะโอเคแล้วตรงนี้ก็มีเครื่องบดตรงนี้นะครับมาลองเครื่องบดกันมะพวกเรานี่ไงเอาดูไง <laughs> เครื่องบดโอ้เครื่องบดโดนบดกันใหญ่โอเคทุกคนเดี๋ยวพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครอยากเล่นแมปเราเนี่ยเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะตอนนี้แขนแบบโอ้โหแทบจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วดู <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย